เหรียญทองคำหลวงพ่อพัฒน์บุญยกราโมนะครับ เศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยรวย เนื้อทองคำลงยา สร้างยี่สิบเก้าองค์นะครับ องค์นี้หมายเลขยี่สิบหก น้ำหนักทองสองจุดกว่านะพี่นะ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อ ทาง inbox มาได้เลยนะครับ เหรียญเศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยนะครับ อันนี้เนื้อทองคำลงยาแดงนะครับ จัดสร้างยี่สิบเก้าองค์นะครับ องค์นี้หมายเลขยี่สิบหกนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ inbox มาครับ